เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มปลาหวานผักชี ปลาซาบะย่างนะคะเหลืองเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะวันนี้ยายอยู่ก็จะมาทำสูตรน้ำปลาหวานง่ายๆคือเมื่อวานไปได้ผักชีอ่อนๆมา ยายก็เลยอยากจะกินน้ำปลาหวานผักชีน้ำปลาหวานนี้สามารถจิ้มสะเดาก็ได้นะคะ ยายก็เลยมาทำแล้วก็นั่นแหละ งานของเราก็คือต้องทำคลิปนั่นแหละค่ะยายก็มาทำคลิปนะคะ ก็คือส่วนประกอบยายก็จะมีเกลือมีน้ำตาลเอาในวันนี้เอาน้ำตาลทรายด้วยนะคะ แล้วก็น้ำตาลปรี๊บเป็นแบบไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ที่เรามีแล้วก็ส้มมะขาม แล้วก็หัวหอมแดงหัวหอมแขกก็ได้เรามียังไงเราก็ใส่อย่างนั้นค่ะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ ก่อนอื่นก็จะเอา พริกกับหัวหอมไปทอดก่อนนะคะ ยายก็ตั้งกระทะแล้วนะจ๊ะรอน้ำมันร้อนสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะทอดนะคะ ก็จะใส่พริกลงไปก่อนค่ะ ก็จะเอาขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวจะไหม้ หัวหอมใส่ลงไปค่ะ เตาเหล็กอะมันร้อน <laughs> เลื่อนกันเนาะ อยากกินอะไรก็ทำเอา กินคนเดียว จะเอาหัวหอมทอดขึ้นแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ แต่ถ้าเขาไหม้มันจะไม่อร่อย เคี่ยวน้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ให้เขาละลายนะคะ คือซื้อมาใหม่ๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่มีเวลาทำงาน ที่จริงยายจะต้องเอาไปเคี่ยวให้เขาใช้ง่ายขึ้น ตอนนี้น้ำตาลปี๊บเริ่มละลายแล้วจ้า ยายก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ส้มมะขามกับเกลือค่ะ คนไปจนกว่าเขาจะลายนะคะ ถ้าใครชอบชูรสก็ใส่ชูรสลงไปด้วยนะคะ แต่น้ำปลาหวานของยายจะไม่ใส่ค่ะ ถามว่าชอบชูรสไหมชอบเหมือนกันค่ะ ส้มมะขามนี้ยายทำแบบไม่เอากากทิ้งนะคะ เพราะว่ากากเขาก็เปรี้ยวค่ะ เสียดายค่ะ หอบหิ้วมาจากประเทศไทย ก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนค่ะ ยายก็คิดว่าใช้ได้แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเย็นแล้วเขาจะเหนียวมากกว่านี้นะคะ เราจะไม่เอาเหนียวมากนะคะ นี่ก็จะมาผสมกันเลยนะคะ ยายไม่เอากากออกนะคะ เพราะว่ากากเขาก็ยังเปรี้ยวอยู่ และอย่างดีสำหรับลำไส้เราด้วย แล้วก็จะเอาหัวหอมใส่ลงไปค่ะ เอาพริกใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะเหนียวนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องกินได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำปลาหวานสะเดาของยายอยู่จ้ะ แต่ว่าวันนี้กินกับผักชีนะจ๊ะ บอกว่าแซ่บพอๆกันค่ะ ยายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วมีความสุขนะคะ วันนี้แก้มกับปลาซาบะค่ะ ไปกินข้าวก่อนนะคะ แค่นี้เราก็อิ่มแล้วค่ะ